มทรสสีทองส่องทางสดใส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ เกียรติภูมิโสภิน พระนวมินทราชทานสมญา มหาพิชัยมงกุฎคู่ลัญจกรพระจักรา มิ่งขวัญของปวงปัญญาเปล่งดุจลีลาวดีสีทอง เรื่องรองในวิชาการเชี่ยวชาญเทคโนโลยี
มทรสคือคุ้มทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษา ตามค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดี มีความรู้ รักสู้งาน
คือขุมปัญญา ถ้าพวกเราอ่านเราจะมีความรู้ ความรู้นั้นก็ไปพัฒนาประเทศชาติพัฒนาตัวเราต่อไปในอนาคตครับ ก็คงได้เวลาสมควรนะครับ ผมก็ กราบเรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จริยาหาสิทธิกุล ท่านรองอธิการบดี คุณวิบูลย์อุดมพานิชรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ซีเอ็ด ยูเคชั่น จำกัด ท่านคณบดี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาล ท่านผู้บริหารบริษัท ซีเอ็ด ยูเคชั่น ประกอบด้วยคุณสุรชัยรุ่งเรืองกุล คุณวณิช ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ SLC คุณรัตตาสิริพัฒนาไพบูลย์ผู้จัดการแผนก CSR ท่านคณาจารย์ ท่านผู้บริหาร และนักศึกษาทุกท่านครับ ในนามของสำนักวิทยาบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ มทรสุวรรณภูมิ รู้สึกเป็นเกียรติที่ทางบริษัท ซีเอ็ด ยูเคชั่น จำกัดมหาชน ได้มาเยี่ยมห้องสมุดของมทรสุวรรณภูมิศูนย์วาสุกี พร้อมกรุณามอบหนังสือให้กับ ห้องสมุด ของศูนย์วาสุกรีและศูนย์นนทบุรีในวันนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่ 3 สำหรับบริษัท ซีเอ็ด ยูเคชั่น นะครับ โดยจะมอบหนังสือให้กับศูนย์วาสุกรีจำนวน 2,198 เล่ม เป็นงบประมาณจำนวน 1,620,545 บาท และมอบหนังสือให้กับศูนย์นนทบุรีจำนวน 2,158 เล่ม งบประมาณจำนวน 1,569,530 บาท รวมจำนวนหนังสือทั้งสิ้นที่มอบวันนี้นะครับ 5,356 เล่ม จำนวนงบประมาณก็คือ 3,190,075 บาท ซึ่งมันเป็นจำนวนเท่ากับเราซื้อหนังสือประมาณ 2 ปีนะ 2-3 ปีนะจำนวนเล่มงบประมาณที่เราได้รับวันนี้นะเฉพาะวันนี้วันเดียวนะเกือบ3 ปีนะนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์มากนะต้องขอบคุณทางบริษัท C Education นะครับ บัดนี้คงได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญคุณวิบูลย์ อุดมวานิชรองกรรมการผู้จัดการบริษัท C Education จำกัดมหาชน เป็นประธานมอบหนังสือกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ และขอกราบเรียนเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์จริยาหาสิทธิกุลประธานรับมอบหนังสือกล่าวขอบคุณเป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ขอกราบสวัสดีนะครับท่านอธิการบดีแล้วก็ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มาตามสัญญาที่เคยคุยกับท่านอธิการบดีไว้ว่า ศูนย์หันตราก็ไปแล้วศูนย์สุพรรณบุรีก็ไปแล้วอาจารย์บอกมีอีก2ศูนย์นะที่นี่ บอกโอเคอาจารย์ได้เลย2ศูนย์ ก็ต้องคุยกันนานแล้วครับก็บอกรอจังหวะเปิดเทอมแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวปิดเทอมมันจะเงียบเหงาไปหน่อย ก็พอดีมิถุนาเปิดเทอมก็เลยบอกว่า ได้2ศูนย์นะครับก็เป็น ศูนย์วาสุกรีกับนนทบุรีนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ ได้กล่าวมาแล้วก็คือว่า เรา โครงการหนังสือเพื่อน้องเนี่ยทางบริษัทเซียดเนี่ยก็คือทำมาตลอด8ปีแล้วนะครับ ก็มอบหนังสือไปแล้วกว่า ประมาณ280ล้านบาทนะครับ ก็ ลง มอบหนังสือให้ประมาณ 3,100 กว่าโรงเรียนแล้วนะครับก็ยังจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ต้องไปวังไกลกังวล ศูนย์ที่ไกลกังวล ราชบุรี ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ จะได้ ช่วยให้ นักศึกษาได้มีโอกาสได้ค้นคว้ามากขึ้น ก็ยังไงทุกครั้งผมก็จะบอกเสมอบอกกับนักศึกษาเสมอว่าอย่ากลัวหนังสือมันขาดนะครับ ขอให้มันกระจุยกระจายขาดเพราะเราหยิบมาอ่าน ดีกว่าที่มันใหม่กิ๊กอยู่ในห้องสมุดโดยที่ไม่มีใครหยิบมาใช้นะครับไม่ต้องห่วง หยิบมาใช้ให้เต็มที่เลยนะครับจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ของห้องสมุดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ได้มีโอกาสมา บริจาคหนังสือที่นี่แล้วก็ในโอกาสหน้าก็ คงจะมีโอกาสต่อๆไปที่จะมารับใช้อาจารย์ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอสวัสดีคุณวิบูลศักดิ์อุดมพานิชนะคะ อุดมวานิชท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท ซีเอ็ด ยูเคชั่น จำกัดมหาชนที่ได้กล่าวมอบหนังสือให้กับพวกเรานะราชมงคลศูนย์วาสุกรีและก็วันนี้มีให้กับศูนย์นนทบุรีด้วย แล้วก็ขอแนะนำอีกท่านหนึ่งนะคะที่มาวันนี้คุณสุรชัยรุ่งเรืองกุลวณิชค่ะผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการ SLC โชว์ตัวหน่อย คนนี้ก็เป็นศิษย์เก่าของราชมงคล สมัยยังเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ ก็จบคณะศึกษาศาสตร์ตอนนั้นคุณเป็นคณบดีอยู่ใช่ไหมค่ะ นี่ก็คือศิษย์เก่านะศิษย์เก่า แล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณลตาสิริพัฒนาไพบูลย์ผู้จัดการแผนก CSR ค่ะ นะคะ คือทั้ง3ท่านนี้ก็จะเห็นท่านเสมอเวลาที่ท่านมามอบหนังสือให้กับราชมงคลของเรา ตั้งแต่ศูนย์หันตานี่มาปี 53 แต่ปี 56 เนี่ย รู้สึกครบเลยนะปี 56 ไปที่ศูนย์สุพรรณบุรีเสร็จ แล้วก็มีการก็เรียนท่านว่าเนี่ยก็จะหมดวาระอยู่แล้วใกล้ๆจะหมดนะบอกท่านรองกรรมการผู้จัดการ ยังเหลืออีก2ศูนย์ถ้าอย่าลืมนะ แล้วก็ปรากฏท่านก็รักษาสัญญาก็คือเอามามอบให้2ศูนย์ที่เหลือในวันเดียวกันเลย เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ คือขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้ำใจที่ C Education มีให้กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิของเรา ซึ่งมีพื้นที่อยู่ทั้ง 4 ศูนย์ด้วยกัน แล้วสิ่งที่ท่านบริจาคให้เราเนี่ยมันมหาศาลอย่างที่ผอ.สุวิทย์บอกเรากว่าจะได้งบประมาณมาท่านมอบวันหนึ่งเนี่ยเท่ากับเราต้องซื้อถึงเท่าไหร่ 2 ปีนะคะเราถึงจะได้งบประมาณนี้เพราะฉะนั้นรวมเบ็ดเสร็จแล้ว 4 ศูนย์เนี่ยเป็นเงิน 5 ล้านกว่า นะคะ 5 ล้านกว่า หนังสือก็หมื่นกว่าเล่ม ซึ่งเป็นปริมาณที่มากทีเดียว แต่ทีนี้น้ำใจที่ท่านมอบให้เราแล้วเนี่ยพวกเราที่เป็นทั้งอาจารย์แล้วก็นักศึกษาจริงๆอยากจะมุ่งไปที่นักศึกษาให้มาก ต้องช่วยกันทำไมคะ ช่วยกันอ่านนะแล้วนักศึกษาถึงจะเป็นคนที่มีความรู้จำได้ไหมปณิธานของเราบอกว่าไง บัณฑิตของราชมงคลต้องเป็นไงคะ เป็นคนดีไม่พอต้องมีความรู้รักสู้งาน แต่ตรงความรู้เนี่ยถ้านักศึกษาไม่อ่านความรู้มันจะมีไหมคะ มันมีแต่มันน้อยนะคะใครยิ่งเป็นนักอ่านเนี่ยคนนั้นจะมีองค์ความรู้มาก แต่ว่าอ่านมันก็ต้องอ่านให้ดีด้วยนะคะ ถ้าอ่านแต่นวนิยายอย่างเดียวนี่มันก็จะไม่ได้ความรู้มากมันจะได้แต่ความบันเทิง ถ้านักศึกษาอยากเก่งก็ต้องดูหนังสือที่มันเกี่ยวกับศาสตร์ที่เราเรียนนะใครเรียนบริหารธุรกิจ ใครเรียนทางด้านของคอมพิวเตอร์ ใครเรียนมันมีหมดเลยที่ท่านเอามาให้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาจงใช้สิ่งที่ท่านนำมาบริจาคให้เราเนี่ยให้เป็นประโยชน์ต่อการเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วนักศึกษาก็จะประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีองค์ความรู้จริงๆ ที่สามารถจะเอาไปอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะ สง่าผ่าเผยคือมีอะไรที่จะพูดคุยกับคนอื่นก็ได้นะคะด้วยความมั่นใจ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณทางบริษัท C Education ที่ได้มีน้ำใจต่อมหาลัยของเรา แล้วก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำให้กับมหาลัย ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ไหนก็ตามเนี่ยส่งผลให้บริษัทยิ่งเป็นไงคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ท่านจะได้มี พละกำลังมากๆ ที่จะกลับมาย้อนกลับมาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อีกสัก 3-4 ปีท่านกิจการท่านยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่ทำบุญเขาบอกยิ่งทำยิ่งได้ นะท่านก็จะมีโอกาสที่จะกลับมามอบสิ่งใหม่ๆ ให้กับพวกเราได้อีกนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านอีกครั้ง ขอพวกเราปรบมือให้กับท่านผู้แทนนะคะท่านรองกรรมการผู้จัดการและก็ผู้ พัฒนาค่ะขอบคุณมากๆเลย เป็นความสุขที่ท่านจะได้รับก่อนที่จะหมดวาระการเป็นอธิการบดีค่ะ นะคะแล้วก็ท่านต่อไปก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ <laughs> สรรหาเรียบร้อยแล้วก็คือท่านไพศาลก็จะมาเป็นอธิการบดีคนต่อไปหลังจากวันที่ 15 นะตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม ก็ล่ำลานักศึกษาตรงนี้เลยนะลูกนะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆทุกคนค่ะทั้งคณาจารย์ด้วย
มทรส สีทองส่องทางสดใส มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิเกียรติภูมิโสภิน พระนวมินทร์พระราชทานสมญา มหาวิชัยมงกุฎคู่ลัญจกรพระจักรามิ่งขวัญของปวงปัญญาเปล่งดุจลีลาวดีสีทอง เรื่องรองในวิชาการเชี่ยวชาญเทคโนโลยี
มทรส คือคุ้มทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษา สร้างค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ครับขอบพระคุณมากนะครับขอเสียงปรบมือกับความสำเร็จนี้ขอบคุณมากครับ พัฒนาตนเองนะเพื่อความพัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับก็ในนามคณะพิยาขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
สร้างงานเมื่อใดต้องดีเชิดชูศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
มทรส คือขุมทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษาเพิ่มค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ลูกรัวสีทองเทิดทูนภักดีผู้บานสมานใจสามัคคี สร้างคนสู่งานก้าวไกลสร้างงานเมื่อใดต้องดีเชิดชูศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
มทรสคือขุมทองแห่งมวลวิชา เปิดทางศึกษาเพิ่มค่าปัญญาทวี
เป็นคลังสมองเทคโนโลยี นำหน้าในเชิงวิธี สร้างบัณฑิตเป็นคนดีมีความรู้ รักสู้งาน
ลูกรัวสีทองเทิดทูนภักดีผู้บานสมานใจสามัคคี สร้างคนสู่งานก้าวไกลสร้างงานเมื่อใดต้องดีเชิดชูศักดิ์ศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ